อันนี้สิบบาทค่ะ ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แม่ชุแชนแนลนะจ้า คลิปนี้กะไปขายของตลาดนัดคือเก่าจ้า แต่ว่าคลิปนี้นี่กะสิมาเฮ็ดข้าวต้มนะคะข้าวต้มถุงละสิบบาทไปขายตลาดนัดเฮ็ดจั่งใดใส่หยังแหน่ แล้วกะถุงละสิบบาทตักเท่าใดเนาะค่ะ กะสิเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปนี้เลยเนาะค่ะ ก่อนสิไปรับชมคลิปกะกดติดตามให้แม่ชูแชนแนลแหน่เด้อจ้า ไปชมคลิปได้เลยจ้า เราจะใส่เกลือลงไปในกระดูกเล้งนะคะ น้ำเดือดๆนะคะ ลงไปในเล้งเลย ลวกเพื่อตัดคาวนะคะ โอเค ใส่น้ำลงไปที่สิบลิตรนะคะ รอน้ำเดือด นี่นะคะ เล้งที่เราลวกไว้นะคะ เราลวกแล้วนะคะ สักพักนะคะ น้ำเลือดมันก็จะออกมาเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ให้เลือดออกมาให้หมดนะคะ แล้วค่อยเอาเล้งใส่นะคะ คือให้มันสีดำออกมาให้หมด จะลวกอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ทั้งๆที่เลือดมันยังออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราเอาไปใส่เนี่ย น้ำซุปมันจะเป็นสีดำค่ะ ถ้าอยากให้น้ำซุปใสก็คือเราจะลวกให้เลือดมันสุก ให้มันแบบ เอ่อ เลือดมันออกมาหมดเต็มที่ก่อนนะคะ แล้วน้ำซุปก็จะใสค่ะ อันนี้แม่ก็จะทำสองรอบนะคะ เพื่อให้เลือดที่ดำๆมันออกมาให้หมดที่สุด ออกมาให้เยอะที่สุดนะคะ ถ้าเราลวกแล้วน้ำตรงนี้มันใส ใสที่สุด เวลาเราเอาไปใส่ในหม้อต้มซุปนะคะ มันน้ำที่เราต้มมันก็จะใสนะคะ แต่ถ้าเราลวกแล้วมันยังดำอยู่นะคะ แล้วเราเอาไปใส่เลยน้ำที่ต้มมันก็จะยังดำๆอยู่นะคะ สำหรับนะคะ น้ำซุปนะคะ วันนี้ที่แม่ใช้ทำข้าวต้มนะคะ แม่ก็จะใช้ยี่ห้อรสราชานะคะรสหมูนะคะสำหรับต้มผัดแกงทอดเลยค่ะ รสราชาค่ะ ลองทำดูแล้วอร่อยค่ะ เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของแม่ชุวันนี้เลยค่ะ เอ่อ น้ำสิบลิตรแม่ชุใส่ผงซุปลงไปที่ เอ้ย ผงปรุงรสลงไปที่สองร้อยกรัมค่ะ ตามถ้วยนี้นะคะ อันนี้แม่ชุชั่งแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ อันนี้ไม่ ไม่ต้องรอเดือดมากนะคะ ใส่ผงซุปลงไป เอ่อ ผงปรุงรสรสราชาลงไปเลยค่ะ คนให้ผงปรุงรสรสราชาละลายนิดนึงนะคะ เล้งนะคะ รอบสองนะคะ น้ำจะใส น้ำจะไม่สีดำมากแล้วนะคะ อ่า แม่ชูก็จะลวกแค่สองรอบนะคะ นี้ก็จะใส่ใน เอ่อ หม้อได้แล้วนะคะ ใส่ในหม้อได้แล้ว ก็จะใส่เล้งลงไปนะคะ สั่นลวกหนาเจ้าดิ เจ้าที่แห้ง
มืออาชีพครับ
ใส่เล้งลงไปตอนน้ำเดือดนะคะ
เมนูสุดไอดอล
อ่าเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝา ไม่ต้องปิดสนิทนะคะ ถ้าปิดสนิทเวลาน้ำเดือดมาก มันจะเป็นฟองปูมขึ้นมาเลยค่ะ ปูมขึ้นมาแล้วมันก็จะล้นออกจากหม้อนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรากขึ้นช่ายที่แม่ชูปลูกเองนะคะ ก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็ตักฟองออก พอเล้งเปื่อยนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีแม่ชูจะยกหม้อลง แล้วก็มาใส่ผงชูรสค่ะ ผงชูรสแม่ใส่ตอนน้ำยังร้อนอยู่นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ จากนั้นก็ไปตักขายที่ตลาดนัดกันค่ะ เราจะหุงข้าวใส่หม้อไปต่างหากนะคะ อันนี้แม่มาตักขายที่ตลาดนะคะ ใช้ถุง ห้าคูณแปด นิ้วค่ะ ใส่กลวยเข้าไป ตักประมาณ สาม ช้อนแกงค่ะ ถ้ามันน้อยไปก็เพิ่ม เพิ่มตามปริมาณนะคะ สาม ช้อนแกง ใส่หมูลงไป ถ้าชิ้นใหญ่ก็ชิ้นเดียวเลยค่ะ ถ้าชิ้นเล็กก็สักสองค่ะ แล้วก็เลือดต้มนะคะ เลือดตรงนี้จะเอามาต้มมาลวกแล้วนะคะ คือสุกแล้วค่ะ สองชิ้นค่ะ แล้วก็เติมน้ำซุปที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ ไม่ถึงหนึ่งกระบวยเท่าไหร่นะคะ ใส่ต้นหอมซอย กระเทียมเจียว พริกไทยค่ะ แล้วก็รัดปากถุงได้เลยค่ะ รัดนี่พับถุงแนวขวางนะคะ แล้วก็พับสองรอบ แล้วก็บิดซ้ายขวา แล้วก็รัดหนังยางหมุนหมุนสองรอบค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ถุงนี้สิบบาท ขายที่ตลาดนัดค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ